ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Confusion นะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กับ mcu นะ Tony Stark จากครั้งที่แล้ว Nano Set <laughs> อืม เอาไม่เป็นไร ครั้งนี้มาแก้ตัวใหม่ Birth of Iron Man นะครับ มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย Birth of Iron Man Edition Tony Stark ม่วงจนมองอะไรไม่เห็นนะ นี่ก็สะท้อนจนแบบว่า อย่าบอกว่าได้สอง body นะ จริงปะเนี่ย มันจะมี body นี้กับ body นี้เลย สูง สิบแปด เซนนะครับ
เหนื่อยใจกับเรื่องแบบนี้ ข้ามเดือนข้ามปี ถึงที่นิสัยก็ดีแต่ไม่มีใครสนใจ
มาก็มาไม่สุด ให้สะดือมา <laughs> โอ้ย
ใจให้เราเดินเคียงคู่กัน
มีแท่นตีเหล็ก ที่คีบ ค้อน
แค่ใครสักคนที่ทำให้ฉันหลุดพ้นแบบนี้ ได้ไหม
ยาง รองเท้ามันกริบ แกะออกก่อน อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย ดึงได้เลยไหม จะคาเหลือๆไหมเนี่ย ไม่อยากให้เหลือๆไว้ เอางี้ โอเค คุยกันได้ อืม ก็ นี่นะฮะ คุณ tony ครึ่งตัว แต่อันนี้พอดูโอเคนะครับ ผมว่า หน้าเนี้ยดีกว่า สำหรับผมนะ อันนี้หนวดเบี้ยวปะเนี่ย <laughs> เหมือนจะหนวดเบี้ยวเลย เอว
และมาร่วมแบ่งปัน ให้เหมือนอยู่บนสวรรค์ไม่บารบันหรือว่ายามตื่น ถ้าเธอคิดเหมือนกันอย่า
อืม เข้าแหละ โอ้ ละเอียดมาก ต้องก้มสุดเงยสุด ถึงจะโผล่นะฮะ อ่ะ ไม่เป็นไร เขาก็ทำเสื้อมาปิดเข็มขัดนะ อ่ะ แต่รองเท้านี่สิ ชุดเนี้ย รองเท้า เป็นคนเนี้ยบตลอดเวลานะครับ <laughs> ถึงจะโดนจับไปอยู่ในค่ายโจรก็ ยังเนี้ยบตลอดเวลา อ่ะ แท่นตีเหล็ก นั่งตีกับพื้นได้ไหม คุณ stark นี่ I am Iron Man ได้นะ ท่านี้ก็ยังทำได้อยู่ งอเข่าได้เท่านี้นะฮะ ไปข้างหน้า มาข้างหลัง อ่ะ นี่ I am Iron Man <laughs> ได้ด้วยแฮะ เออ ไม่นึกว่าจะได้ ได้ด้วย
ก็เจ็บกลับมาทุกที
อุ๊ย ง้างได้จริงด้วยแฮะ อืม น่าจะให้ขามาให้ครบนะครับ อืม เสียดายอยู่ ดูจากมือรู้สึกว่า tony จะว่ายได้ไหม tony เขาจะว่ายได้ไหมครับ เขาจะเป็นคนอ่อนน้อมไทยๆไหม ดูสิ ลุ้นครับลุ้น เอาแล้ว คุณ tony เฮ้ย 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 เอาแล้วครับ เอาแล้ว โอ๊ย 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 เฮ้ย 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 โอ้ ฝืด ฝืด ฝืดนิดนึง ฝืดนิดนึง อืม ไม่สุดแฮะ ไม่สุด กลายเป็นปล่อยพลังอุลตร้าแมนไป tony ไม่ยอมไหว้ tony ไม่ใช่คนไทย อ่ะ สวัสดีครับ ได้แค่เนี้ย เอ้ย เสียใจ อุตส่าห์ลุ้นมือได้แล้วนะ ต้องเป็นมือประมาณเนี้ย ถึงจับเออเนี่ยอยู่ มือนี่เป็นมือแบบ ไหลๆอ่ะ ต้องถือประมาณเนี้ย เฮ้ย ได้นี่หว่า เออ อันนี้ก็ได้ อ้าว <laughs> เออ ได้อยู่ พ่อค้าอาวุธ ชานา ปิดไว้ ปิดไว้ นี่ เหมือนมีขา ผมชอบหน้านี้มากกว่า เหมือนกว่า อันนี้ก็ หนวดเบี้ยว โอ้ ไม่ดี <laughs> อะไรเป็นแท่งๆโผล่มา ไม่ดี อ่ะ โอปป้า ให้ tony อีกจักรวาลหนึ่งมาช่วย นี่ แปลกประหลาด <laughs> ถ้าเขาจะทำขนาดนี้นะ รองเท้าเนี่ยก็เอามาให้เปลี่ยนหน่อยเถอะ <laughs> ปกนี่คงประหลาดน่าดูครับ
แบบนี้
อืม
ตาไม่ดี คนธรรมดาคนนี้คงมีแค่เพียงหัวใจ
เพิ่มความประหลาดเข้าไปอีก หนักเข้าไปอีก
ฉันมันดีไม่พอใช่ไหม ไม่ว่าจะทำอย่างไรคงไม่มีใครต้องการ
อย่าล่วงนะ อียะ
ไม่ว่าจะรัก
สุด บอกเลยว่าสุด <laughs> I am Iron Man แข็งแกร่งจริงครับ อืม I am Iron Man โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะฮะ สวัสดีครับ
โอ้โอ้โอ้ โอ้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  โอ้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 